การวนลูปนะครับ คราวที่แล้วที่เราวนลูปเราใช้คำสั่ง for ใช่ไหมจำได้ไหม ใช่ไหมครับ อ่านี้ในม สอง มันจะมีคำสั่ง while นะครับ อ่าครูพิมพ์ให้ด้วย จะได้จำได้นะครับ คำสั่ง while นะครับ อ่าแตกต่างยังไง การวนซ้ำด้วยคำสั่ง while กับ for ไม่เหมือนกันนะครับ for เนี่ยเรากำหนดรอบไปเลยใช่ไหมคราวที่แล้วเรากำหนด ห้า รอบใช่ไหมครับ ที่บอกว่าทำจาก ศูนย์ ถึง สี่ ถูกไหมครับ แต่ while ไม่เหมือนกันนะครับคำสั่ง while มันจะไม่ได้กำหนดนะครับ จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขนะครับ มันจะเป็นจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับอ่า x เท่ากับอ่าครูจะให้นะครับ เขียนโปรแกรมอ่าป้อนค่าจำนวนเต็มบวก จนกว่าคุณจะป้อนเลขศูนย์มันจะรับค่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจนกว่าคุณป้อนเลขศูนย์โปรแกรมถึงจะหยุดนะครับ โดยโปรแกรมนี้จะหาผลรวมค่าที่เราใส่ และค่าที่มากสุดนะครับอ่านะครับ Input ตอนแรกเลยบอกว่าป้อนจำนวนเต็มบวก หรือป้อนศูนย์หากไม่ต้องการป้อนข้อมูลต่อนะครับอ่าตัวแรกที่ตัวแปรที่เราใช้คือ sum นะครับ sum เอาไว้หาผลรวมนะครับ ใส่ศูนย์ max นะครับ max ให้หาค่ามากสุดนะครับ และ n เป็นตัวนับนะครับ ถ้าไม่ไม่เป็นไม่มีตัวนับเข้ามาเกี่ยวข้องโปรแกรมจะรันไม่มีหยุดนะครับอ่าอันนี้เราจะเช็คโดยใช้เช็คจาก x นะครับอ่า y x นะครับมากกว่าศู นะครับ ถ้า x มากกว่าศูนย์เงื่อนไขถือว่าเป็นจริงนะครับ ให้ n เท่ากับ n นะครับ บวกหนึ่ง n จะเพิ่มค่าไปเรื่อยๆนะครับ sum เท่ากับ sum บวก x เพราะนั้นค่า sum จะเป็นตัวรวมผลที่เราพิมพ์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วใช้ if นะครับ ถ้า x มากกว่า max ถ้า x นะครับ ค่าที่เราใส่ไปมากกว่า max นะครับ เราจะให้ max มีค่าเท่ากับ x นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เราต้องการให้เก็บค่าสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า x ที่เราป้อนค่าน้อยกว่า max มันจะไม่เก็บนะครับ อ่า เสร็จแล้วในลูปเราก็ต้องใส่อันนี้นะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือในลูป while นะครับ พอออกจากลูปปุ๊บ ถ้า n นะครับ มากกว่า ศูนย์ นะครับ print อ่า print ผลรวมนะครับ ผลรวมก็คือค่า sum นะครับ และค่ามากสุดนะครับ ค่ามากสุดก็คือค่า max อ่า ดูนะครับ ดูโครันโปรแกรมนะ อันนี้พอรันโปรแกรมนะครับ มันจะให้เราป้อนของบรรทัดแรกก่อนเลยนะครับ ให้ป้อนค่าเต็มบวกอะไรก็ได้ แต่ถ้าจะไม่ป้อนให้ใส่ศูนย์ หมายความว่านะครับ ถ้าใส่ศูนย์มันจะออกจากโปรแกรมเลย ไม่ทำอะไร เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูนะ ถ้าไม่เข้าใจต้องถามนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเราป้อนอะไรที่ไม่ใช่ศูนย์เช่นหนึ่ง สอง สาม อ้าวครูกดพลาดไปโดนคอมมา อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หนึ่ง อ่า สอง ห้า หก มันจะให้ป้อนให้คุณป้อนไปเรื่อยๆ จนกว่านักเรียนจะใส่ศูนย์นะครับ ถึงจะออกจากโปรแกรมนะครับ อ่า พอคุณใส่ศูนย์ปุ๊บ มันออกจาก loop while นะครับ มันมาเช็คว่า n เนี่ยมากกว่าศูนย์ไหม ถ้า n มากกว่าศูนย์แสดงว่ามันมีการป้อนป้อนค่าเข้าไปนะครับ เราก็เลยเอาผล sum sum ก็คือตรงนี้นะ เลขชุดนี้นะครับ มารวมกัน อ่า ว่าได้เท่าไหร่ และค่ามากสุด และค่ามากสุดก็คือ เจ็ดสี่หนึ่ง ถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกนะครับ อันนี้ถามว่าโปรแกรมนี้หาค่าน้อยสุดได้ด้วยไหม ได้ไหมครับ นักเรียนหาค่าน้อยสุดด้วยได้ไหม ได้ไหมเอ่ย คุณดูนะ เขาถามว่าถ้า x มากกว่า max ใช่ไหม ให้ max เท่ากับ x เหมือนกัน ถ้าคุณตั้งตัวแปรชื่อว่า min เข้ามานะครับ แล้วใส่ if เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับคำสั่งนี้ ชุดนี้นะครับ if ถ้า x น้อยกว่า min ก็ให้ min เท่ากับ x แค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะได้จำนวนที่น้อยกว่าด้วยนะครับ อ่ะ สงสัยอะไรไหม อันนี้คำสั่ง while ไม่เหมือน for นะครับ ไม่เหมือนคำสั่ง for นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงทำไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนเงื่อนไขเป็นเท็จเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะออกจากลูปแล้วก็มาทำบรรทัดต่อไปนะครับ